คือแบบ ตอนนี้หน้าใกล้มาก อยากเห็นจังว่าเป็นยังไง 昨日よりもっと好きไฮ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดึกมาก เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมา แต่ว่า โอเค มานิดนึง คือแบบว่าหนูพยายามแบบที่จะหา TikTok ลง เพราะว่าหนูไม่มี TikTok ลงมานานมากแล้ว สุดท้ายก็ไม่ไม่มีลง <laughs> ก็ก็มีแต่ว่าแบบว่า ไม่คิดว่ามันจะไม่มีขนาดนี้ อุ๊ย สวัสดีค่ะทุกคน ไหนดูสิ อืมในไลฟ์ก็ใกล้นะ คือเหมือนวันนี้กล้องมันซูมอะทุกคน โอเค วันนี้เห็นหน้าแบบแจ่มแจ้งชัดเจน คือจะบอกว่าวันนี้ไป pop up live ใช่ไหมคะ ก็เลยลองแต่งหน้าแบบว่าอยากแต่งมานานมากก็คือการแต่งแบบสไตล์แบบ glow glow แต่ว่ามันก็ไม่ glow ขนาดนั้น คือหนูไม่ได้ลงแป้งเลยนะทุกคน หนูทาแค่ cushion ก็สวยอยู่ อู้ขอบคุณสำหรับแผ่น ซี ดี โยโยโยนะคะ วันนี้กล้องสวยมาก มันสวยเพราะว่าหนูอยู่ใกล้กล้องมากไง <laughs> ปกติอะเห็นสิ่งสวยงามอยู่ไกลกล้องก็เลยไม่สวยไง แต่วันนี้อยู่ใกล้ <laughs> ฝันเดย์ครัช ฝันดีครัช อืม คืออยาก นี่ไง เจอแล้ว อยากเปิดเพลงหนึ่ง น่าใสมาก ใช้แพนนารีค่ะ ไปกดได้ <laughs> โอ้ยทุกคนคือแบบว่า หนูมีคลิปแพนนารีเยอะมาก คือไม่ใช่ว่าหนูแบบว่าไม่ทำลงนะ แต่หนูมีเยอะมาก หนูถ่ายไว้เยอะมาก แต่ว่าหนูขี้เกียจตัด เพราะฉะนั้นวันนี้แหละ วันนี้แหละ หนูจะตัดคลิป แล้วก็ลง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปกดตะกร้าที่หนูปักด้วยนะ หนูจะตัดคลิปพากย์เสียงให้ครบเลย แต่ทุกคนอย่าลืมไปกดตะกร้านะคะ พันจีพี่ไลฟ์อยู่นะ แต่มันไม่เห็น
อ๋อโอเค
มันเห็นแค่หน้าพี่
อ๋อโอเค
<laughs> โอเค น้องพันกลับมาแล้ว คือตอนแรกว่าจะแบบเออน้องพันไลฟ์ เอ้ยน้องพันอาบน้ำเสร็จแล้วไป แต่ว่าน้องพันอาบน้ำเร็วมากนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ไหนดูสิ ไม่เห็นเลยน้องพันเห็นแต่หน้าพี่เท่านั้น
โอเคเยี่ยม
ถ้าตัดคลิปคืนนี้นอนกี่โมง คือจะบอกว่ารู้สึกว่าเมื่อวานอะนอนเยอะกว่าปกติ ปกตินอนตีสาม แต่ว่าเมื่อวานเนี้ย
เมื่อวานพี่เหมยนอนเร็วกว่าหนูอีก
ใช่ไหม เมื่อวานนอนเร็วมาก แต่ว่าก็ตื่นเร็ว แต่ว่ามานอนตอนเที่ยงแล้วตื่นอีกทีบ่ายสองอะแบบ ฮะ คือว่าจะงีบเฉยๆ เพราะว่าก็รู้สึกง่วงนิดนึง แล้วงีบไปสองชั่วโมง ซันสกรีนกำลังจะหมดพอดี นี่นะคะ นี่นะคะ รอกดเลยนะคะ จากตะกร้าของหนูเอง ใครที่แบบว่าอะไรหมดก็ไปกดใน เอ่อ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ของหนูได้นะคะ อ้าว เพลงหายไปแล้ว พี่สามีปกติแล้ว คือด้วยความที่ว่าแบบเราซ้อมจนดึกมากเลย เราเลิกประมาณห้าทุ่มอะ แล้วหนูเป็นคนที่ถ้าเราได้เต้นหรือว่าได้แบบอะไรก่อนนอน สักแบบ ก็นับไปตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีห้า เอ้ย ตีสาม เท่าไหร่ก็หนึ่ง สี่ชั่วโมง สี่ห้าชั่วโมงอะ หนูต้องแบบว่าไม่ออกกำลังกาย ใช่ไหม คือเลทสุดที่หนูจะสามารถออกกำลังกายได้และแบบว่านอนหลับได้ก็คือประมาณทุ่ม คือถ้าหนูแบบว่าออกออกจนถึงแบบสองทุ่มสามทุ่มเลยหนูจะนอนไม่หลับแหละ คือหลายคนจะแบบว่าออกกำลังกายเยอะจะได้นอนหลับใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่สำหรับหนู คือมันหนูเหนื่อยไหม เหนื่อยนะคะ แต่ว่าเหมือนร่างกายมันตื่น ใช่ ก็เลยถ้าซ้อมเต้นถึงดึกก็นอนยากมากเลย โอเค <laughs> คือวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่ก็มานิดนึง เพราะว่าวันนี้ก็ ก็ดูดี <laughs> เพราะว่าวันอื่นอะ ไม่แต่งหน้าเลย ไปซ้อมแบบยมยม พอเราแบบปิดโหมดแสงสีฟ้าแล้วสวยมากเลยทุกคน คือตอนนี้หนูไม่ได้เปิด หนูไม่ได้เปิดโหมดแสงสีฟ้าอยู่แล้วหน้าไม่เหลืองเลย <laughs> ซ้อมเองดึกจนถึงกี่ทุ่ม มีวันนั้นที่หนู ซ้อมจนถึงตีหนึ่งครึ่ง ใช่ วันนั้นเต้นจนถึงตีหนึ่งครึ่งกลับมาซ้อมเองที่ห้อง ก็นั้นดึกสุดแล้วแหละ แล้วก็หลังๆมาก็ ก็ ก็ครบเพลงแล้วแหละ ก็เลยไม่ได้ซ้อมดึกขนาดนั้นแล้ว อีกสัก แปดนาที สิบห้านาที ไลฟ์ครบ สิบห้านาทีไปแล้วทุกคน จะไปล้างหน้าแล้วค่ะ แล้วก็ วันนี้จะนอนเร็วอีกวัน เพราะพรุ่งนี้เราต้องตื่นมา แล้วก็ตอนนี้เรามีซ้อมเพลงต่อนะคะ เดี๋ยวจะไปซ้อมเพลงให้มัน คล่องขึ้นนะคะ เพราะว่าเราแสดง วันเสาร์วันอาทิตย์อะ วันเสาร์ เรา <gasps> แสดงวันเสาร์นะคะทุกคน รู้สึกว่าก็เร็วอยู่ กดหรือยังคะ กดหรือยัง กด ด่วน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  หนูบอกเลยว่าถ้าแบบ ไม่ได้มาดูหนู stage นี้ อาจจะต้องเสียใจ เพราะว่าแบบ มันดีมาก มันเลิศ และหนูก็ไม่คิดว่า จะมี stage วันเกิดหนูแล้วนะคะ ปีนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็มาดูตอนที่หนูยังได้ขึ้น stage อยู่ หนูก็ไม่รู้ว่าในอนาคตหนูจะได้ขึ้น stage อื่นหรือเปล่า ใช่ เพราะว่า ก็ถ้าขึ้น stage หนึ่งก็ต้องใช้เวลาซ้อมเยอะมากเลย เพราะฉะนั้น มาเถอะค่ะ ใครที่แบบว่าอยากมาดูหนูก็แนะนำให้มา เพราะว่าเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอน stage นี้ หนูว่ามันเป็นแบบอะไรที่ดีที่สุดละ ตั้งแต่แบบขึ้น stage มา stage นี้เลิศที่สุด นั่งตรงไหนก็เห็น ยกเว้นนั่งอยู่หลัง stage เสียใจ โอ้ย ดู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 ใน live stream ก็ได้ค่ะ ใน I am มันก็ไม่ใช่ไลฟ์ปะ มันคือดูย้อนหลัง ไม่เป็นไรนะคะ ใครแบบมาไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามาได้เนี่ยก็อยากให้มานะคะ เธอเองนั้นเป็นอย่างไร ช่วยพอให้ได้ที่ใกล้ๆที่ได้กันตลอดเลย ขอให้ได้ที่ใกล้ๆนะคะรอบนี้ จัดแฟนมีตแทนสินะ จะจัดแทนได้อย่างไรคะ หนู หนูไปตั้งแต่ยังไม่ถึงวันเกิดหนูเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีแล้วค่ะแฟนมีตหรืออ่าอ่า stage วันเกิดของหนูนะคะ ก็เท่ากับว่าวันเกิดปีเนี้ยไม่ได้ฉลองด้วยกันแล้วนะทุกคน ก็ไม่ต้องไม่ต้องปาแคมเปญวันเกิดแล้วไงปีนี้ จะได้ดูเหมยพิษไหมนะ แมงมุมพิษหรอ ได้ดูสิ นี่ ถ้ามาก็ได้ดู ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้เธอนั้นรู้สึกอย่างไร แต่สิ่งที่หนูชอบที่สุดนะ คือเพลงโอเคละ คือมันแบบว่ามันเป็นไวบ์ที่หนูชอบอะมันแบบ ไม่รู้อะมันแบบว่าดิสโก้ดิสโก้เหรอ ไม่รู้มันไม่มันไม่ดิสโก้แต่มันรู้สึกมันอยู่ในผับ แต่ไม่เคยไปผับนะ แต่รู้สึกมันอยู่ในผับ <laughs> แต่นั่นแหละมันเป็น feel แบบว่า feel แบบว่า มีจริต เออ โอเคละ เพลงที่สิบเอ็ดป่ะ เออ ใช่ ชอบมากเลยหนูจะแบบใส่เต็มเพลงนี้ <laughs> การพนันแห่งรัก มัน groove ใช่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 มันแบบ feel นั้นน่ะมันแบบ มันแบบได้โยกย้ายส่ายสะโพก ใดๆนะคะ วันนี้ก็ไป Pop Up Live มากก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูกันเยอะมาก สนุกนะ แต่ว่าได้เล่นแค่สองเกมเองอะมันเกมมันนานไง เพราะมันไม่ได้มีเวลาจำกัด ใช่ แต่สนุกดีค่ะ คือไปได้พับจีใช่ <laughs> อีกสองนาทีไปแหละ คือหนูอะเบื่อซุกี้มากทุกคนตอนเนี้ย หนูเบื่อซุกี้มาก <laughs> คือแบบ หนูอยากกินลาบอกไก่นะคะ ใช่ แต่ว่าหนู ไม่สามารถทำได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผักค่ะ ผักเหลือเยอะมากแล้วหนูกุหนูฮะ หนู หนูกลัว <laughs> พูดทำไมอะหนูกลัวผักมันเน่า หนูก็เลยต้องกิน ผักเนี่ยให้หมดก่อน เพราะว่าเนื้อไก่อ่ะมันยังแช่ฟรีซอยู่ไง เออ ก็เลยต้องกินผักให้หมดก่อน เพราะว่าตอนนี้ผักมันแบบว่าเริ่มดำๆแล้ว ก็เลยนั่นแหละ แต่เหลือเยอะมากเลยอะหนูจะกินยังไงให้หมดอ่ะ เพราะว่าหนูทำกินแค่วันละมื้อ ก็เลยแบบ เออ แต่หนูกินมื้อหนึ่งอะเยอะมาก คือหนูรู้สึกว่าหนูกินกินเยอะเกินสำหรับแบบมื้อหนึ่งอะ แบบ เราควรจะแบ่งกินสองมื้อใช่ไหม แต่ถ้าหนูกินไม่อิ่มนะ หนูก็จะไปหาอะไรอ้วนๆกินอยู่ดี หนูก็จะซื้อขนมมากินอยู่ดี เพราะนั้นหนูก็ต้องกินให้อิ่มในมื้อเดียวไปเลย yes ก็ก็อยู่ได้นะมื้อเดียว แต่ว่าคือมันซ้อมเยอะอยู่ก็เลยแบบบางทีก็หาอะไรกินตอนดึกๆบ้าง TikTok ตลกดีชวนกันได้ไง <laughs> ก็ก็อยู่ในห้องพัก Pop Up Live แล้วก็แบบ เออพี่เล่นเพลงนี้กัน อะไรอย่างเงี้ย เราเจอน้องเหมยไม่ไหวแล้วคิดถึงมากก็เจอแล้วค่ะอีกไม่กี่วันเอง เพราะฉะนั้น เตรียมตัวให้พร้อม งานวันที่เจ็ด แปด ใช่ไหมเจ็ดแปดสองวันติดกัน เลื่อนๆเลยค่ะทุกคน เหลือผักอะไรบ้างครับ เหลือ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งเนี่ย อันนี้น่าเป็นห่วงเพราะน้องดำแหละ แล้วเหม็นเขียวมากเลยอะ แต่ก็พยายามกินนะคะ แล้วก็ผักกาดอันนี้น้องยังอยู่ดี แล้วก็ผัก เห็ดเข็มทอง อันนี้น้องก็เริ่ม เริ่มจะเหลืองๆละ ก็ยังเหลืออยู่ ทำแจกคนในหอ สเตทไม่ขายหน่อยหรอ พี่มาไม่ทันหรือเปล่า ตลาดวายแล้วค่ะ หนูขายไปแล้ว <laughs> เพิ่งเห็นมาเมื่อไรโอ้ย อุ๊ย เลยเวลาเลย น้องเหมือนมากทมอยู่นะ วันที่เจ็ดไงคะ วันที่เจ็ดมีงาน ที ไอ เอฟ นะคะ แล้วก็วันที่แปดมีงาน Japan Expo นะคะ มาติดกันเลยสองวันก็จะดีเลย หายคิดถึงแน่นอน ผัดผักบุ้งไฟแดง โอ้จริงด้วย กินกับข้าวเนาะ หนูมีข้าวอยู่แต่ขี้เกียจหุงข้าว เจอกัน ที เอฟ กับเปิดตัว เจ เอ็กซ์ ครับ พร้อมยิงมิกลอนแหละ ดีมากดีมากค่ะ พี่เพิ่งมาค่ะ โอเค ขายใหม่ค่ะ ก็อย่าลืมมา <laughs> อย่าลืมมา stage พี่จริงๆวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เหมยขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ รอบเย็นนะคะ หกโมง มาดูกันเถอะค่ะ รับรองว่ามาแล้วไม่เสียใจแน่นอน ไปแล้วทุกคนไปแล้ว ห้าทุ่มครึ่งละ บายบาย ให้เวลาล่ำลาสามนาที พอยี่สิบปุ๊บ ไปเลย บอกดาวในทุกค่ำคืนว่าคอยตื่นแล้วพบกับผู้ชายในฝัน ที่จ้องตากันก็รู้ต้องการอะไร เปิดปูฝันเดย์ฝันเดย์ครับ เออแล้วก็เดือนหน้าหนูมีแคสเกมนะคะ รอบนี้ลงทันแหละ ต้นเดือนเลย ขอเป็นสัปดาห์ที่ดีครับเช่นกันค่ะ Good night ขอลำลาสามสิบนาทีไม่ได้ค่ะ ฝันดีนะคะ กินอะไรยังกิน ฟักทอง ขนมฟักทองค่ะ บ๊ายบายฝันดีนะบ๊ายบายครับทิ้งฉันไว้กลางทางอ้าว ฮ่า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 ขำอะไร <laughs> แย่แย่ลงทันเอ้ยแย่แย่ รักนะ จุ๊บจุ๊บบายครับ มีเกมอะไรใหม่ๆมาเล่นไหม ไม่มีเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ ก็พยายามเล่น เล่นเดลเซียน ใช่เพราะว่าผมแบบว่าเม็ดเขียวเชียงใหม่แล้วไง เออมันก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆทุกสัปดาห์ก็เลยพยายามแบบว่าไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะไปได้อยู่ตอนนี้ นะ ฟักทองสังขยาใช่ค่ะฟักทองสังขยาใช่ใช่ใช่อร่อยมาก Good night โอยาสมินาไซ ลอง goodbye นี้ อยากเห็นมันรู้น้องเหมยโอ้เดี๋ยวก็ บอกว่าหนูง่วงอีกแล้ว บ๊ายบายทุกคน รอไม่ส้มครับ ฮะคืออะไรอ่ะ อุ๊ยเลยแหละบายบายค่ะไปจริงๆแล้ว ฝันดีค่ะ Good night.